ราชเขามีโปรเจกต์โครงการที่ชื่อว่า HackVax Korat
อืม
2021 มาจากคำว่า Hack วัคซีนเนี่ยนะคะ
อา
Hack ระบบการกระจายวัคซีนทั้งหมดมันมีโมเดลที่น่าสนใจ
ครับ
เพราะว่าตัวเลขที่วางเป้ากันเอาไว้เนี่ยมันไม่ง่ายนะคุณ
อืม
จะฉีดต่อวันกำลังบุคลากรด้วยส่วนหนึ่ง สถานที่ความพร้อมการจัดระบบด้วยส่วนหนึ่ง เดี๋ยววันนี้มาดูรายละเอียดกันนะคะ คุณผู้ชมคะโคราชเขาตั้งเป้าเป็น super flow ค่ะในการที่จะกระจายวัคซีนคือมี flow มีระบบในการกระจายวัคซีนที่เร็วปลอดภัยประทับใจมากที่สุดเพราะอะไร เพราะตั้งเป้าเรื่องการบอกต่อนะคะ วางเป้าไว้ว่าจะฉีดให้ได้ 1 ล้านโดสภายใน 100 วันนี่เป็นเป้าหมายของเขาค่ะ จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชเป็นจังหวัดประตูทางภาคอีสานเป็นจังหวัดใหญ่นะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ช่วงที่สงกรานต์หลาย ๆ ท่านกลับบ้านโคราชก็เจอวิกฤต ถูกกำหนดเป็นพื้นที่สีแดงในการควบคุมการระบาดวันนี้ 17 พฤษภาคม เพิ่งเป็นวันแรกที่มีการปรับจากสีแดง วันนี้โคราชกลายเป็นสีส้มแล้วนะคะ เชื่อว่าผู้ประกอบการเมืองย่าโมน่าจะหายใจหายคอได้สะดวกมากขึ้น แต่โจทย์สำคัญก็ยังคงเป็นเรื่องของการรับและการกระจายวัคซีนค่ะ ดูตัวเลขกันหน่อยค่ะ คุณผู้ชมประชากรในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาสำรวจกันล่าสุด ก็อยู่ที่2 ล้าน 6ตีเป็นตัวเลขกลมๆก็สักเกือบ2 ล้าน 7นะคะคุณผู้ชม ทีนี้ถ้าจะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ 70% ต้องเกิดกับการฉีดวัคซีนที่นั่น 1.8 ล้านคนโดยประมาณจะต้องฉีดให้ได้ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ค่ะ แต่ว่าตัวเลขสำหรับล็อตแรกนะคะ กลุ่มผู้สูงอายุ แล้วก็กลุ่มที่มีโรคประจำตัว 7 โรคที่มีการประกาศให้ลงทะเบียนล็อตแรกของโคราชเนี่ยกลุ่มนี้มีประมาณสัก 7.7 แสนคนลงทะเบียนกันแล้ว 326,000 คนก้อนนี้คิดเป็นร้อยละ 42 ของล็อตแรก เป็นการจองฉีดผ่านโรงพยาบาลทั้งหมด 52 หน่วยบริการทั่วจังหวัดนครราชสีมานะคะ โจทย์ของโคราชตอนนี้ดิฉันเชื่อว่าไม่ได้ต่างจากทุกๆจังหวัดของประเทศไทย เป็นโจทย์เรื่องความไม่เชื่อมั่นวัคซีน ความลังเลของประชาชนรวมถึงหลายคนบอกกล้าๆกลัวๆดังนั้นโมเดล HackVax Korat 2021 จึงเกิดขึ้นค่ะ แก้ไขปัญหานี้แต่เขาคิดไปไกลกว่าเรื่องความเชื่อมั่น คิดไปถึงเรื่องโฟลในการฉีดที่ต้องเร็วที่สุดอย่างที่ดิฉันบอก 1 ล้านโดสภายใน 100 วัน เราจะได้เห็นภาพการใช้โมเดล HackVax Korat จริงๆ อีก 2 วันนะคะ 19 พฤษภาคมนี้ จะเริ่มฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์คนด่านหน้าที่ทำงานในโรงพยาบาลสนาม รวมแล้วกลุ่มแรก 7,000 คน ใช้พื้นที่ที่ไม่ใช่โรงพยาบาลในการฉีดค่ะ ใช้โคราชฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราชนะคะ ฉีดตั้งแต่ 19 ถึง 23 พฤษภาคม ส่วน 24 พฤษภาคมเป็นต้นไป เดี๋ยวจะเริ่มฉีดให้กับประชาชนที่ลงทะเบียนกันแล้ว อันนี้เป็นประมวลโครงการคร่าวๆ แต่ก่อนจะเริ่มฉีดคุณผู้ชมคะเขา test ระบบกันแล้ว ลองชมภาพการ test ระบบกันหน่อย test ทำไมเพื่อให้เห็นปัญหา นี่เป็นภาพ ที่มีการดีไซน์ระบบขนาดย่อมๆ แล้ว test การ HackVax Korat ที่โรงพยาบาลสูงเนินก่อนหน้านี้นะคะนำอุปสรรคที่ได้ไปปรับปรุงให้เกิดความเร็วมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และครอบคลุมสเกลที่ใหญ่มากขึ้น คุณผู้ชมคะกว่าจะออกมาเป็น HackVax Korat นี่เขาประสานงานกันข้ามประเทศนะคะ เพราะว่ามีการนำประสบการณ์การกระจายวัคซีนจาก MIT Media Lab บอสตันสหรัฐอเมริกานำมาตั้งต้น เพราะต้องบอกคุณผู้ชมว่าที่สหรัฐเขาฉีดวัคซีนได้กว่า 200 ล้านโดสนะคะ 200 ล้านโดส ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 100 วัน อันนี้โจทย์ของสหรัฐ แต่โคราชก็ตั้งเป้าสักเอา 1 ล้านก่อน 1 ล้านโดสภายใน 100 วันจะทำอย่างไร ดังนั้นถึงตรงนี้ดิฉันสรุปให้คุณผู้ชมฟังคร่าวๆง่ายๆว่าโคราช HackVax 2021 เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นโปรเจกต์ที่เขาวางกลไกการจัดระบบให้คนมาฉีดวัคซีนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เป็นกลไกพอมาถึงเนี่ยมันจะไม่ใช่ระบบทั่วไปที่เป็นเต็นท์ร้อนๆเนี่ยนะคะคุณผู้ชม เพราะอะไรจะอาศัยประสบการณ์ในการที่คุณผู้ชมไปฉีดวัคซีนเนี่ยแหละค่ะ ฉีดแล้วดีฉีดแล้วประทับใจบอกต่อ สร้างพื้นที่ไวรัลขึ้นนะคะ เพื่อดึงดูดให้คนนั้นมาฉีดวัคซีนกันมากขึ้น แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับโคราช HackVax คือการรวมตัวของทีมนักนวัตกรรม นักออกแบบ นักสื่อสารทีมแพทย์จากโคราช ร่วมกับนักวิจัยจาก MIT สหรัฐ ออกแบบกระบวนการฉีดวัคซีนที่มีประสบการณ์ที่ดีนะคะคุณผู้ชม และที่สำคัญเขาจะ Open Source Design ให้รัฐบาล โรงพยาบาลจังหวัดต่างๆ ดึงข้อมูลปรึกษากันนำไปประยุกต์ใช้ ความน่าสนใจมันอยู่ที่เป็นการรองรับการกระจายวัคซีนกลุ่มก้อนใหญ่ จากมุมมองผู้ใช้บริการ เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นรายละเอียดกันมากขึ้นนะคะ ดิฉันชวนพูดคุยกับคนที่มีส่วนสำคัญในการเริ่มต้นแล้วก็ขับเคลื่อนโปรเจกต์นี้นะคะ HackVax Korat 2021 4 ท่านที่พูดคุยกับดิฉันค่ะ คุณพานุเล็กสุนทรเจ้าของเพจโคราชเมืองที่คุณสร้างได้ เชื่อว่าคนโคราชหลายคนไปกดไลค์เพจนี้นะคะ อีกหนึ่งท่านค่ะ คุณกอล์ฟมารุตชุ่มขุนทศผู้ประกอบการสตาร์ทอัพ SME Class Cafe จังหวัดนครราชสีมานะคะ ส่วนท่านที่ 3 คุณหมอเจตค่ะนายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา และอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณพีพีหรือว่าคุณพัทรนุธาพรเป็นนักนวัตกรรมและนักศึกษา MIT Media Lab จากบอสตันสหรัฐอเมริกาค่ะ
ดีครับผมก็คืออย่างนี้ครับ pain point ของ ที่เราจัดการเรื่องการฉีดวัคซีนเนี่ยเนื่องจากว่าเราเคยมีการฉีดวัคซีนไปแล้วใน กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ปัญหาที่เราเจอเนี่ยก็คือเรื่องของการทำ flow เพราะว่ามันมีปัญหาหลาย ๆ อย่างในการจัดการ ซึ่งสิ่งที่ต้องแข่งขันในช่วงนี้ก็คือในเรื่องของการจัดการแข่งขันกับเวลา เพราะว่าถ้าเราฉีดวัคซีนได้ในปริมาณที่เยอะมากขึ้น นะครับ เช่นจากวันที่เราเคยฉีดได้วันละ 1,500 เนี่ยเราต้องการ scale up ขึ้นเป็นวันละ 6,000 ก็คือ 4 เท่าหรือ
ค่ะ
5 เท่า ถ้าเกิดไปถึงหมื่นได้เราสามารถทำได้เราก็อยากทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยคิดว่าการจัดการหรือการ management เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราเองทางโรงพยาบาลเรามีเรื่องขององค์ความรู้ในการที่จะฉีดนะครับ แล้วก็เราก็มีจำนวนของ บุคลากรที่สามารถเข้าไปร่วมงานตรงจุดนี้ได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่เราได้กลับมาจับมือร่วมงานกับ HackVax เนี่ย เพื่อให้เกิดเรื่องขององค์ความรู้ในการบริหารจัดการ เพื่อให้ประชาชนโคราชเนี่ยครับ ได้รับวัคซีนได้รวดเร็วมากที่สุด โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเองนะครับในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเราคิดว่าเราเองต้องออกมาจากโรงพยาบาลออกมาจาก comfort zone ให้เรียบร้อย แล้วก็มาจับมือกับภาคเอกชน แล้วก็ให้เกิดความร่วมมือของคนทั้งโคราชให้เกิดมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นอำเภอเมืองเรามีประชากรทั้งหมดเนี่ยประมาณ 400,000 คน ถ้ามหาราชเองนะครับแค่มหาราชที่เดียวเนี่ยฉีดได้วันละ 6,000 1 เดือนเราก็จะฉีดได้180,000สมมติที่อื่นฉีดได้อีกวันละ 6,000 รวมกันหลาย ๆ ที่เท่ากับมหาราชนะครับ ผมเชื่อว่าใช้เวลาประมาณ 1 เดือนเนี่ยประชาชนในอำเภอเมืองทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะรับวัคซีนได้ แล้วก็น่าจะทำให้บรรยากาศหลาย ๆ อย่างกลับมาดีขึ้น เลยคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องหาคนที่มีประสบการณ์ แล้วก็คนที่เก่งเพื่อกลับให้มาช่วยคนโคราชให้กลับมามีรอยยิ้มอีกครั้งครับ
ค่ะพี่กอล์ฟค่ะให้พี่กอล์ฟต่อเลยเพราะว่าแน่นอนวัคซีนมันเท่ากับความเชื่อมั่นด้วยนะคะดังนั้น pain point หลักตรงนี้น่าจะเป็น key สำคัญอย่างที่คุณหมอว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับในมุมมองภาคเอกชน วัคซีนมันคือทางปลายทางอุโมงค์ของเรื่องนี้รีบๆไปที่ตอนจบเลยดีกว่าอย่าไปวุ่นวายกับเขาเลย ก็เลยเป็นจุดที่มาว่าเราเริ่มต้นคิดกันนะครับ แล้วก็พอได้เห็น น้องพีที่กำลังพูดถึงที่โมเดลที่ BOSTON นะครับ สิ่งที่ MIT คิดค้นขึ้นมาจะต้องให้น้องพีเล่าให้ฟัง ตรงนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์ว่าจริง ๆ แล้วการฉีดวัคซีนมันไม่ใช่แค่ตั้งสถานีฉีดอะแต่ว่ามันต้องมีทั้ง การขนส่งโลจิสติก มีทั้งการสร้างความเชื่อมั่น มีทั้งหลังการฉีดทำยังไงให้มันเกิดไวรัลเกิดขึ้น เรื่องตรงนี้มันเป็นสิ่งที่วันนี้จริงๆแล้วเราเห็น การตื่นตัวของโรงพยาบาลเยอะมากนะครับ แต่ว่าในภาพของโปรเจกต์ของ HackVax เนี่ย การฉีดมันคือ5นาทีตรงนั้น แต่ว่าไอ้ก่อนสิ่งที่เราจะพาคนมาถึงที่ฉีดยังไง แล้วหลังจากคนที่ฉีดไปแล้วจะเป็นยังไงแล้วจะกลับมาที่เข็ม2ยังไงเรื่องพวกนี้มันมี detail อีกเยอะมากๆที่จริงๆแล้วในโปรเจกต์เนี้ยมันพูดถึงตรงนี้ cover อยู่ทั้งหมดนะครับตรงนี้ต้องให้น้องพีเล่าให้ฟังว่าเราเริ่มต้นครับ
ค่ะ นั้นเชิญไปที่ PP ต่อเลยค่ะ เพราะว่าบริบทจุดที่ PP อยู่ในต่างประเทศกับที่โคราชอะพอเอามาซิงก์กันเนี่ย มันมีจุดต่างจุดเหมือนจุดยากยังไงบ้างค่ะ
ครับก็อย่างที่พี่ก๊อฟพูดไปนะครับจริงๆเมื่อวานเนี่ยพี่เพิ่งได้วัคซีนไฟเซอร์เข็มที่2ไปเองเหมือนกันครับก็ตื่นเต้นมากคราวนี้พอพูดถึงว่าเราเอาโมเดลจากที่บอสตันมาใช้ที่โคราชทำยังไงพี่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าเราใช้กระบวนการเป็นตัวสำคัญครับก็คือว่าเราใช้คำถามในการที่เราจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะแต่ละกระบวนการเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่แต่ละก้าวจากจุดนึงไปอีกจุดนึงเนี่ยต้องใช้กี่ก้าวเราใช้คำถามในการ lead process เพื่อที่เราสามารถจะสร้างกระบวนการฉีดวัคซีนที่มีประสิทธิภาพที่สุดครับคือต่อให้บริบทมันต่างกันเทคโนโลยีมันต่างกันแต่ด้วยคำถามเดียวกันเนี่ยมันสามารถทำให้เราไปสู่คำตอบบางอย่างที่ทำให้เราไปสร้าง flow ในการฉีดวัคซีนที่มีประสิทธิภาพได้แล้วก็อีกข้อสำคัญหนึ่งก็คือว่าการที่เรารวมคนที่มีประสบการณ์จากหลายสาขาอย่างเช่นมีทีมของคุณหมอมีทีมของพี่ก๊อฟมีทีมของพี่พานุมีทีมนักออกแบบมาช่วยให้เราสามารถจะสร้างสิ่งที่ดีที่สุดในแต่ละองค์ประกอบได้คือไม่ใช่แค่เรามีวัคซีนที่ดีอย่างเดียวแต่เราต้องมีดีไซน์ที่ดีมีกระบวนการจัดการที่ดีมีโลจิสติกที่ดีด้วยครับ
ค่ะ อย่างที่โคราชเราใช้คำถามแบบไหนถึงคนสนใจกับโครงการนี้ค่ะ
ครับคือเหตุผลที่เราใช้คำว่า hack wax เนี่ยคำว่า hack ก็คือหมายถึงการที่เราจะเจาะระบบหรือว่าทำให้ระบบมันดีขึ้นโดยที่เราไม่ได้ทำแบบเดิมที่ผ่านมาคำถามที่เราตั้งคำถามก็คือว่าเอ๊ะในแต่ละกระบวนการเนี่ยมันมีคอขวดอยู่ตรงไหนแล้วเราจะไป redesign กระบวนการที่ทำให้คอขวดเนี่ยมันหายไปแล้วทำให้เราสามารถจะ flow คนได้เร็วขึ้นได้ดีขึ้นได้อย่างไรแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าไม่ใช่แค่เรื่องของการฉีดที่มีประสิทธิภาพอย่างเดียวแต่เรื่องของการสื่อสารทำยังไงให้คนเนี่ยมีความเชื่อมั่นแล้วถ้าเกิดว่าเขามีประสบการณ์ที่ดีในการฉีดแล้วเนี่ยมีความเชื่อมั่นแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นกระบอกเสียงไปบอกให้คนอื่นๆมาช่วยกันฉีดต่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงเนี้ยเราต้องคิดให้มันครบวงจร
เมื่อกี้พอพูดถึงเรื่องการกระจายข้อมูลนะคะ ต้องไปที่พี่พานุนะคะ เพจโคราชเมืองที่คุณสร้างได้เป็นหนึ่งในลูกเพจด้วยนะคะ คือเป็นเพจที่คนติดตามเยอะนะคะ ที่ต้องถามพี่พานุว่าพอปล่อย Hack Vax เข้าไปเนี่ยค่ะ คนสนใจแค่ไหนกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับจริงๆแล้วตอนนี้ที่เราปล่อยออกไปเนี่ยช่องทางโซเชียลเราอะนะครับก็คือทางเพจโคราชเมืองที่คุณสร้างได้กับโคราช Next Step สองเพจนี่รวมกันเกือบ2ล้านคน แต่ว่าประเด็นของมันก็คือว่าตอนนี้คนมันรู้สึก panic ว่าเอ๊ะทำไม่กล้าไม่อยากมาฉีด วัคซีนกันเยอะมากทำยังไงถึงจะให้เขามาฉีดใช่ไหมครับแล้วเหมือนกับว่าคล้ายๆกับว่าตอนนี้คนจะรู้สึกว่าต่อต้าน ตอนนี้มันมีต่อต้านวัคซีน ไม่กล้าฉีดวัคซีนเลย ต่อต้านยี่ห้อวัคซีนนะครับ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอดูก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ทำยังไงดีให้เขามาฉีดเยอะๆโจทย์ก็คือว่า ถ้าเราอยู่ๆไปบอกว่าเฮ้ยมาฉีดวัคซีนกันเถอะมามันไม่ค่อยนั่นไงเพราะฉะนั้น ตอนนี้จากที่ทีมเขาพยายามออกแบบรูปแบบของตัว process การฉีดให้มันดูเขาเรียก เป็น user experience ที่มันค่อนข้างดีอ่ะเราพยายามนำเสนอพวกนี้ใช่ไหมครับอย่างวันที่ 19 ถึง 23 เนี่ยหมอก็จะไปฉีด 7,000 กว่าคนเราก็ไปลงเพจว่าจะมีกลุ่มหมอกลุ่มเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมานะ 7,000 กว่าคนคือพอคนที่ในโคราชฟังนะก็มีทั้งบวกทั้งลบนะประเภทแบบเอ้ยเป็นห่วงหมอจังเลยหมอจะเป็นไรไหมเนี่ยแต่จริงๆคือส่วนหนึ่งก็คือแบบเฮ้ยขนาดเจ้าหน้าที่สาธารณสุข 7,000 กว่าคนเขายังมาฉีดที่นี่เลยเนี่ย แสดงว่ามันไว้ใจได้นะมาฉีดกันเถอะอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วเราพยายามสร้างไปถึงขนาดที่ว่า พยายามนำเสนอนะครับช่วงกระบวนการที่มันฉีดเนี่ยมันดียังไงอะไรยังไงใช่ไหมครับสุดท้ายตอนจบเนี่ย พอฉีดไปแล้วปุ๊บ ทำยังไงก็ถึงจะแบบเฮ้ยสร้างกระแสต่อเนื่องได้เช่นที่เราแบบคิดว่าจะทำ passport wristband ไปใครที่ฉีดเสร็จแล้วเอา passport wristband สีเขียวไปใส่นะใส่แล้วไปเดินที่ไหนเนี่ยคนเขาจะรังเกียจน้อยลงนะเว้ยเพราะมึงฉีดวัคซีนแล้วอะไรประมาณนี้ใครอย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆเป็นการสร้างการสื่อสารแบบครบวงจรนะครับ
ค่ะให้หมอเจตย้ำอีกทีว่าอัตราการฉีดที่โคราชตอนนี้ที่เราตั้งเป้า 70% ภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยต่อวันเท่าไหร่แล้วทีมหมอไหวไหมคะเหนื่อยไหมคะต้องเป็นกำลังใจให้หมอที่โคราชด้วยนะคะ
โอเค ต้องตอบอย่างนี้ครับ คือความต้องการของ 70% ที่ทุกคนตั้ง KPI ไว้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับ จริงๆทางโคราชเองตั้งใจไว้เกือบ 100% ด้วยซ้ำสำหรับคนที่มีโอกาสฉีด ก็คือเด็กอายุ 18 ตั้งแต่คนอายุ 18 ปีขึ้นไป จนกระทั่งถึงคนอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับ อย่างเช่นอาม่าผมเองเนี่ย 93 ปีก็อยากมาฉีดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังจะบอกว่าสิ่งที่เราตั้งใจไว้นะครับ เฉพาะของโรงพยาบาลมหาราชเองเนี่ยเราต้องการรับวันละ 6,000 บวกบวกขึ้นไปนะครับ ซึ่งท่านผู้อำนวยการก็บอกว่าถ้าไหวจริงเนี่ยแล้วเราโฟลว์ในดีได้ดีในช่วง 7-8 วันแรกนะครับ เราก็พร้อมที่จะ 1 คือขยับไปถึง 8,000 ก็ได้ 9,000 ก็ได้ 11,000 เราก็พร้อม อันนี้ขอตอบแบบไม่ขี้โม้เลย ซึ่งเราเชื่อว่าทำได้ เพราะว่ามันคือความร่วมมือกันของทั้งองค์กรในโรงพยาบาล รวมไปถึงกับทางที่ที่อื่นๆที่ช่วยเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคเอกชนนะครับ หรือว่าทางมหาวิทยาลัยต่างๆ เช่นราชภัฏโคราช เช่นเทคโนโคราช เช่นวิทยาลัยพยาบาล ซึ่งเขาก็ส่งนักศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในของโปรเจกต์ตรงนี้ เราเชื่อว่าถ้าโคราชมหาราชเราทำได้ และเป็นโมเดลที่ดีนะครับ เราเชื่อว่าทุกๆที่ก็น่าจะเอาโมเดลตรงนี้ไปปรับ สิ่งที่สำคัญคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนได้รับวัคซีนเร็ว ความมั่นใจเนี่ยมันจะเป็นคนละอย่างเลย ตอนนี้วิธีการลดสีดำในใจของคนนะครับหนึ่งคือเราต้องเพิ่มสีขาวต้องเพิ่มพลังบวก แล้วก็พยายามลดสีดำหน้าที่ลดสีดำมันเป็นหน้าที่ของหมอพยายามลดคนไข้ที่เสียชีวิตให้น้อยลง ให้ความรู้ความมั่นใจหลาย ๆ อย่าง แต่หน้าที่เพิ่มสีขาวเนี่ยทุกคนก็คือต้องได้รับวัคซีนและรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่สีขาวชนะสีดำได้เนี่ยรับรองโลกมันก็สว่างสดใสครับ
ค่ะดูพีพีชอบคำพูดคุณหมอยิ้มตลอดเลยอ่ะเพิ่มสีขาวยังไงอ่ะพีพีเอายังไงด้วยนะแล้วก็อัตราการฉีดที่คุณหมอว่าถ้าเทียบกับที่บอสตันนี่มันถือว่าโหดไหมคะ
คือที่บอสตันเนี่ยใน site ที่ไปได้วัคซีนมาเนี่ยก็ฉีดอยู่ประมาณ 8,000 คนต่อวัน ซึ่งก็น่าจะพอๆกับที่ โกของโคราชครับสิ่งหนึ่งที่พี่ชอบมากที่คุณหมอพูดก็คือว่าคุณหมอเนี่ยพูดถึงประสบการณ์ของคนที่มาฉีดว่ามันไม่ใช่เรื่องของสุขภาพอย่างเดียวเป็นเรื่องของ mental health มันเป็นเรื่องของความตระหนักถึง ความหวังที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนหนึ่งที่ทีมเราพยายามทำอยู่ตลอดก็คือการพยายามจะเพิ่ม element ของความเป็นมนุษย์ หรือว่าเพิ่ม element ที่มัน humanizing กระบวนการฉีดเนี่ยมีป้ายที่มันน่ารักน่ารักมีข้อความที่อ่านแล้วรู้สึกดีหลังจากได้รับการฉีดเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันจะ ไปทำให้คนมีกำลังใจแล้วก็เหมือนที่คุณหมอบอกเพิ่มสีขาวให้กับสังคมมากขึ้นครับ
ค่ะพี่กอล์ฟคะพี่กอล์ฟช่วยปิดวงนี้หน่อยนะคะพี่กอล์ฟคะต้องถามว่าวันนี้คนโคราชที่พยายามประสานกันอยู่เนี่ยคือมีหลายฝ่ายจริงๆทุกคนเหนื่อยค่ะวันนี้แต่ว่าความหวังสำหรับคนโคราชวันนี้กับ HackVax ค่ะพี่กอล์ฟเชิญค่ะ
HackVax มันเป็นกระบวนการคิดนะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะส่ง message หาทุกๆโรงพยาบาลวันนี้ครับก็คืออย่าประมาทกับสิ่งที่แค่บางครั้งเนี่ยที่เราเจอครับคือจะเจอแค่ว่า หมอหรือโรงพยาบาลจะคิดว่ามาถึงแล้วฉีดเลยคือแค่นี้จะ handle ได้แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วอย่างใน HackVax เนี่ยเราคุยกันตั้งแต่ทำไม ไบเดนถึงต้องมาคุยกับทางมหาวิทยาลัย MIT ให้คิดกระบวนการพวกนี้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาปัญหาที่เราเจอกันวันนี้ครับคือปัญหาที่น้องพีเคยเล่าให้เราฟังนะว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาจะกังวลกันไม่อยากมาฉีดเพราะจะมีทฤษฎีสมคบคิดมีเรื่องวัคซีนมีเรื่องอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นมีเรื่องของ การสร้างความเชื่อมั่นการสื่อสารให้ตรงกลุ่มทำยังไงคุยกับ ผู้สูงอายุวิธีการคุยของที่น้องพีเล่าให้ฟังคือเขาก็ต้องใช้คนในครอบครัว มาห้อมล้อมคนสูงอายุถึงจะออกมาฉีด วัยรุ่นต้องคิดถึงสังคมคิดถึงโซเชียล คนถึงจะออกมาฉีดเพราะฉะนั้นการสื่อสารต้องพูดให้ตรงกลุ่มพอทุกคนเนี่ยมาประสานกันหมดองค์ความรู้แบบนี้ซึ่งหาไม่ได้เนี่ยการ duplicate การ copy ไปใช้ อย่างรวดเร็วคือโมเดลที่น้องพีบอกว่าเราควรจะทำทุกอย่างให้เป็น Open Source ให้ทุกโรงพยาบาลหาสามารถจะเอาไปใช้ได้ฟรีๆและดีขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็เกิดขึ้นครับ
อย่างที่ได้ฟังนะคะคุณผู้ชมคำว่า HackVax Korat มันไม่ใช่เรื่องของแค่การกระจายวัคซีนแต่คิดถึงขนาดว่าเวลาคุณผู้ชมไปที่หน่วยบริการจะทำอย่างไรให้คุณผู้ชมใช้เวลาตรงนั้นน้อยที่สุดมันลดหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องโฮหรือว่าดูแลคุณผู้ชมในระยะเวลานานๆและด้านหนึ่งนั่นเป็นประสบการณ์หนึ่งที่จะทำให้คนไทยอะค่ะดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมก็เป็นนะคะเราอยากพูดปากต่อปากแชร์ประสบการณ์กันและน่าจะเป็นสิ่งของการสื่อสารที่ทำให้คนนั้นสนใจฉีดวัคซีนมากขึ้นตอนนี้นอกเหนือจาก HackVax Korat ที่เกิดขึ้นนะคะโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโรงพยาบาลสูงเนินดิฉันได้ข้อมูลมาว่าหลายคนสนใจ HackVax นี้นะคะบางจากพระโขนงเขตกรุงเทพเริ่มที่จะเข้าไปร่วมกับ HackVax แล้วนะคะรวมไปถึงอีกจุดหนึ่งบ้านหลังที่2ของใครหลายคนนะคะเขาใหญ่ ปากช่องก็สนใจ HackVax ตรงนี้ แล้วก็เริ่มเดินหน้าโครงการนี้แล้วค่ะ คุณเจษฎาคุณวันวิสาคะนี่เป็นโปรเจกต์ที่ HackVax จริงๆ จะไม่ใช่แค่โคราชค่ะดิฉันขึ้นเว็บไซต์ให้ดูนะคะ
อืม
www.hackvax.org
อืม
คือมันเป็นพื้นที่แชร์ประสบการณ์ คุณจะทำยังไงให้การฉีดวัคซีนครั้งหนึ่งเมื่อคุณเข้าไปถึงมันเร็วและมันมีประสิทธิภาพมากที่สุด
อืม
แต่ละที่มันโจทย์ไม่เหมือนกันนี่คะ
ครับ
มีสถานที่มีปริมาณคนที่รับผิดชอบไม่เหมือนกัน ดังนั้นเว็บไซต์ตรงนี้ hackvax.org คุณผู้ชมสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดของคนที่ทำก่อนแล้วได้
อืม
ประสบการณ์ของคนที่เขาฉีดมาก่อนแล้ว และที่สำคัญถ้าสนใจสามารถเข้าไปคุยข้อมูลกันได้ แล้วก็ออกแบบดีไซน์ของตัวเอง
ค่ะ
อืม
ได้ด้วยค่ะ
ค่ะเห็นในสหรัฐอเมริกาเวลาเขาฉีดเสร็จปุ๊บเขาอาจจะให้ติดสติกเกอร์มี wristband หรือว่าให้บัตรให้ตั๋วมาเราจะทำแบบนั้นไหมคะ
โคราชมีแล้วนะคะเขาคิดโปรเจกต์กันว่าถ้าเผื่อใครได้ฉีดแล้วจะมีแคมเปญที่ชื่อว่าฉันฉีดแล้วนะ
ครับ
อ๋อ
อืม
อาจจะเป็น wristband เป็นเสื้อ เป็นเข็มกลัดเพื่อโชว์เดินไปไหนโชว์เลย
ครับ
ฉันฉีดแล้วนะคะ
อืม
อย่างที่พี่พานุบอกว่าคนก็น่าจะมั่นใจมากขึ้นกับประสบการณ์ตรงนี้ค่ะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวจังหวัดอื่นเอาบ้างก็ได้ไม่ว่ากันแบบนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ